แมวเหมียว แมวเหมียว โอ้โห มารับหลวงปู่กันแล้ว <laughs> มารับหลวงปู่กันแล้วครับ เหมียวเหมียวทั้งหลาย ออกรับหลวงปู่กันละ วันนี้แดดดีนะเนี่ย แดดดี แต่อากาศเย็น อากาศเย็นก็มีแดดออกมาแล้ว แดดออกมาแล้วครับ เหมียวเหมียว หลวงปู่กลับมาแล้วครับ รับหลวงปู่แล้ว มารับหลวงปู่กันเลย ใครนั่งแต่งตัวอยู่นี่ ว้าย เจนวรัตน์ เจนวรัตน์แต่งตัวอยู่นี่เหรอ เจนวรัตน์แต่งตัวอยู่นี่ ครับ มีใครบ้าง มีใครบ้าง โอ้โห เยอะแยะเลย อยู่ทางนู้นก็มีไก่ อยู่ทางนู้นก็มีครับ เอาเหมียวเหมียว ทองเล็ก เอาทองเล็กเดิน ทองเล็ก จินตลา เหมียวเหมียวเก่า เหมียวเหมียวเก่า ครับ ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียวเฝ้ารอหลวงปู่อยู่ตรงนี้กันครับ ปู่กลับมาแล้วเนอะ ปู่กลับมาแล้วนะเหมียวเนาะ กลับมาแล้วครับ นั่งรอหลวงปู่กันตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะได้กินอาหารกันแล้ว ครับ วันนี้บรรยากาศยามเช้า อากาศดีๆ อากาศเย็น แต่มีแสงแดดออกมาแล้วครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีพอดี เช้าวันนี้ ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุข ความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ ปู่กลับมาแล้วครับ หลวงปู่กลับเข้ามาแล้ว เข้ามาวัดกันเร็ว ไหน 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 ได้ยินเสียงใครร้องบนนั้น ใครร้องอะไรอยู่บนนี้ เงี้ยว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  หืม ขึ้นไปทำไมบนนั้นล่ะ ขึ้นบนนั้นลงไม่ได้นะ ขึ้นไปอยู่บนนั้นลงไม่ได้นะ เออ ขึ้นไปอาบแดดเหรอ อาบแดดบนนั้นเหรอ ครับ ก็ขอนำภาพให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ